การเพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา OBEC Zero Dropout ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนโยบายและจุดเน้นในการเพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นทั้งในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย เพื่อแก้ปัญหาเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษา เด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาตามนโยบายรัฐบาล OBEC Zero Dropout ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง มีเด็กอยู่นอกระบบการศึกษาและเด็กตกหล่น ข้อมูลในระบบ OBEC Zero Dropout จำนวน ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า คน และเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า จังหวัดนำร่อง จึงกำหนดเป้าหมายดำเนินการลดจำนวนเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาเป็นศูนย์ โดยขับเคลื่อนการดำเนินการดูแลช่วยเหลือเด็กตกหล่น เด็กที่หลุดออกจากระบบกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาตามกระบวนการดังนี้ หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการการแก้ปัญหาเด็กอยู่นอกระบบการศึกษาและเด็กตกหล่นให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โดยประชุมเพื่อสร้างความเข้าใจ การแก้ไขปัญหาเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษา และเด็กตกหล่นให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ร่วมกับทุกภาคส่วนในจังหวัด สอง ขับเคลื่อนการสร้างโอกาสและความเสมอภาค โดยใช้รูปแบบ เอ็ม เอช เอส วัน Drive Model โดยมีการพัฒนานวัตกรรมที่ช่วยในการขับเคลื่อนได้แก่ แอปพลิเคชัน PISCES Model และ Google Data Studio สพป.แม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง เพื่ออำนวยความสะดวกและรวดเร็วในการติดต่อประสานงาน ตลอดจนรายงานผล สาม ดำเนินโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง OBEC Zero Dropout ตามมาตรการโรงเรียนในสังกัด โดยประชุมสร้างความเข้าใจในการดำเนินการขับเคลื่อนนโยบาย Thailand Zero Dropout และประชุมผู้รับผิดชอบระดับสถานศึกษา เพื่อดำเนินการตรวจสอบข้อมูล รับทราบ แนวทางการดำเนินงาน และขับเคลื่อนนโยบายการเพิ่มโอกาส และสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ทั้งนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ได้ลงพื้นที่และเน้นย้ำในการติดตาม ช่วยเหลือ ดูแล และเยียวยา เด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษา และเด็กตกหล่น ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง OBEC Zero Dropout จากการดำเนินงานดังกล่าว ทำให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง สามารถติดตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่ง ในระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน